สถานการณ์ในพม่าตอนนี้แย่งกันเติมน้ำมัน ไทยงดส่งน้ำมันให้ประเทศเมียนมาแล้ว สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอฝากติดตามบ่าวหลุยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทาง บ่าวหลุยได้มีกำลังใจในการให้คลิปเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี้เนาะเพื่อมาเผยแพร่ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสถานการณ์อยู่ในประเทศเมียนมาทุกคนที่บ่าวหลุยได้ยินข่าวว่าตอนนี้กำลังขาดแคลนน้ำมันรวมทางไฟฟ้าได้เนาะก็บ่ฮู้ว่าย้อนเหตุผลอันใดทุกคนประเทศเมียนมาจึงถึงขั้นว่าขาดแคลนน้ำมันหรือว่าน้ำมันมีราคาแพงทุกคนบ่าวหลุยก็เคยพบเจอ เรื่องราวแบบนี้อยู่ในประเทศลาวเฮาเนาะช่วง สองสาม ปีหลังทุกคนที่ว่ามี ขาดแคลนน้ำมันหรือว่าราคาน้ำมัน พุ่งขึ้นสูงเนาะจนถึงขั้นว่าได้ต่อคิวต่อแถวกันไปเติมน้ำมันแล้วก็บ่คิดว่าจะเกิดขึ้นอีกอยู่ในประเทศเมียนมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเหตุการณ์นี้พร้อมกับบอลุยเนาะว่ามันเกิดขึ้นแท้บ่เนาะว่าจะเป็นอะไรทุกคนก่อนอื่นบอลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อ คลิปวิดีโอนี้เนาะ จากน้องหอมท่าเดือทุกคนที่เพิ่นได้ไปเก็บภาพบรรยากาศตัวจริงตอนนี้เนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ในเขตใดทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปชมว่า จะเป็นอะไรและก็เหตุการณ์สถานการณ์ว่าจะเป็นอะไรได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกับบอลุยได้เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดีน้องข้าวหอมเนาะ
สวัสดีทุกคนนะคะไมซุงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดืออีกแล้วนะคะ
สบายดีน้องข้าวหอมเนาะ
วันนี้นะคะน้องหอมเองจะพา พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะไปเติมน้ำมันกันนะคะ
โอ้
ก็ตอนนี้นะคะทาง
ลองไปเบิ่งกันทุกคนเนาะ
ได้ข่าวว่าทางประเทศไทยนะคะก็จะไม่มีการส่งน้ำมันให้ทางฝั่งพม่าด้วย
เออ โอ
แล้วก็เรื่องขอ้งการถูกตัดไฟด้วยนะคะ
อืม
วันนี้นะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้นะคะ ก็มีแต่คนทางฝั่งนี้นะคะ
อืม
แห่กันไปเติมน้ำมันรถนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำถังแล้วก็ไปซื้อมาเก็บกรองไว้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ
อืม
ต้องเอารถไปเติมเท่านั้นถึงจะได้นะคะตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นท่าขี้เหล็กหรือท่าเดือนะคะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าที่เชียงตุงเป็นไหมนะคะ แต่ท่าเดือท่าท่าขี้เหล็กนะคะสองที่นี้ตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันไหนนะคะ
อืม
ก็คือรถเต็มไปหมดเลย เพราะว่าคนแห่กันไปเติมน้ำมัน เพราะว่าได้ข่าวว่าประเทศไทยจะไม่ส่งน้ำมันเข้ามาประเทศพม่าแล้วจะไม่ส่งให้ใช้แล้วนะคะ
อืม โอ้ ไทยมาส่งเนาะ
ก็เลยคนแห่กันตื่นเต้นกัน
อืม
ตื่นเต้นแบบกลัวไม่มีน้ำมันใช้กันนะคะ และวันนี้น้องหอมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่จะไปเติมน้ำมันรถด้วย เพราะว่า
อืม
รถเรานะคะจำเป็นจะต้องใช้น้ำมันนะคะ เราไม่สามารถซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ
เออ
จริงๆวันนี้น้องหอมว่าจะเอานำถังใหญ่ๆนะคะ ก็คือไปซื้อมาประมาณสองถังเพื่อที่จะมาเตรียม
อืม
เก็บไว้นะคะ แต่เขาบอกว่าไม่ได้นะคะ ต้องเอารถไปเท่านั้นนะคะ
อืม
ดูดูในรถสักหน่อย น้ำมันเหลือเท่าไหร่ โอ้โห ดู เข้ามาดูในรถหน่อย น้ำมันนะคะ ดู จะถึงข้างล่างแล้วนะคะจะถึงข้างล่างแล้วเหลือแค่ประมาณขีดหนึ่ง
โอ้โห บ่มีเลยเนาะน้ำมันเนาะ อืม
ขีดกว่าเองนะคะ ตอนนี้ก็ต้องไปเติมให้มันเต็มถังแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมจะลองไปดูว่าปั๊มน้ำมันที่ท่าเดือนะคะว่ารถเยอะกันไหมนะคะ
อืม
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าตอนนี้กำลังต่อแถวรอคิวเติมน้ำมันกันอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยว่าจริงหรือไม่นะคะแต่ในท่าขี้เหล็กอะแน่นอนเพราะว่าน้องหอมเองเห็นข่าวมาแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าแต่ละปั๊มน้ำมันเต็มไปหมดเลยนะคะ
อืม
มาตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดีกว่า เดี๋ยวกลัวไม่ได้คิวเติมน้ำมันนะคะ
อืม
เดี๋ยวน้ำมันจะหมดซะก่อน เห็นเขาบอกกันว่าน้ำมันในท่าขี้เหล็กนะคะ บางจุดบางปั๊มนี่คือหมดไปแล้วด้วยนะคะ
อืม
ก็เลยคนรีบกันใหญ่เลยนะคะ มาเดี๋ยวตอนนี้เราก็รีบกันแล้วนะคะ
อืม
เพื่อไปเติมน้ำมัน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งสถานการณ์ตัวจริงพร้อมกับอ่าน้องหอมเนาะ
เดี๋ยวไม่มีน้ำมันใช้นะคะมาเดี๋ยวไปเจอกันปั๊มน้ำมันอีกทีหนึ่งนะคะ
อืมเดี๋ยวเราไปเบิ่งสถานการณ์ตัวจริงเนาะพร้อมกับอ่าน้องหอมทุกคน
ตอนนี้นะคะ น้องหอมเองออกมาถึงถนนใหญ่แล้ว
อืม
เพราะว่าบ้านน้องหอมเองนะคะ อยู่ในซอยลึกนิดนึงนะคะ
อืม
เลยจะต้องออกมาถนนใหญ่นะคะ ถนนไม่ดีเลยนะคะ
อืม
แล้วก็บ้านน้องหอมเองก็ไม่ได้อยู่ไกลจากปั๊มมากเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปดู โอ้ย
อืม
ใส่เกียร์ผิด <laughs> ใส่เกียร์ผิดนะคะ แล้วก็คือ เอ่อ เขาบอกว่าตรงปั๊มน้ำมันที่ท่าเดื่อก็คือรถแน่นมากต่อคิวรอเติมน้ำมันกันอยู่นะคะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าค่าน้ำมันนะคะ น้ำมันจะแพงขึ้นด้วยไหมนะคะ นี่พ้องดูข้างหน้า มอไซค์อ่ะ คือกำลังหิ้วถังน้ำมันไปอยู่นะคะ
โอ
เพื่อที่จะไปซื้อน้ำมันนะคะ
้
มอไซค์ที่ขับไปข้างหน้าเรานะคะ เขาเอาถังใหญ่ไปเติมไปซื้อน้ำมันเลย ไม่แน่ใจว่าได้ไหม นี่ข้างๆก็ไปเติม เอาน้ำมันมาเป็นถังเป็นถังเลย ดู มอไซค์ โอ้โห มอไซค์แต่ละคันก็ โอ้โห ข้างหน้านะคะ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้เราถึงปั๊มน้ำมันนะคะ ต้องไปต่อคิวจริงๆด้วยทุกคน
โอ้ผู้คนต่อแถวต่อคิวซื้อน้ำมันเนาะ
ไม่ใช่แค่ในท่าเดื่อนะคะ ถ้าเออไม่ใช่แค่ท่าขี้เหล็ก ท่าเดื่อเราก็เป็นนะคะนี่ตอนนี้
อืม บริเวณนี้ท่าอยู่เขตท่าเรือเนาะบ้านน้ำหอมเนาะบ้าน
จราจรติดขัดเลยเพราะว่าปั๊มน้ำมันนะคะ จะอยู่
น้องหอมเนาะ
ถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีรถรอต่อแถวเติมน้ำมันกันนะคะ และเราเองก็จะไปด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ โอ้โห
โอ้รถต่อแถวต่อคิวเติมน้ำมันยาวเหยียดเลยเนาะทุกคนเนาะ
ดู อันนี้คือน้องหอมเองก็ได้ข่าวว่าคนในหมู่บ้านเขาบอกแหละว่าจะต้องไปเติมไม่เติมก็คือเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ
โอ้
ไม่ทันคนอื่น เดี๋ยวกลัวน้ำมันหมดก่อนนะคะ อันนี้คือวันนี้น้องหอมมาจะไปเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ โอ้โห บอกเลยไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ
อืมโอ้อยู่ในพม่าก็มีเรื่องแบบนี้ทุกคนเนาะบาลุยก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ
โอ้โหแซงคิวกันใหญ่เลย
อยู่ในประเทศ LAOS ช่วง สองสาม ปีหลังทุกคนที่ต่อแถวต่อคิวเติมน้ำมันเนาะประเทศ
ใครไปก่อนก็ได้ก่อนนะคะ รถแน่นมาก
LAOS ก็เคยเจอแบบนี้มาก่อนเนาะ
ขอแค่อย่าให้น้ำมันแพงแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่เห็นป้ายที่โชว์อยู่ เอ่อ ตรงปั๊มน้ำมันนะคะ เห็นขายราคา ยี่สิบเก้า บาทอยู่นะคะ
อืม
จริงๆก่อนหน้านั้นมีอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นวันนี้หรือว่าขึ้นมาหลายวันแล้วนะคะ น้องหอมเองก็เพิ่งมาเห็นวันนี้ โอ้โห ดูในปั๊ม โอ้โห
โอ้ <laughs> ต่อแถวเติมน้ำมันแท้ๆเนาะทุกคน
ทั้งมอไซค์ทั้งรถนะคะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนี้แหละนะคะก็พี่มีพี่ๆหลายคนถามมาว่าได้รับผลกระทบอะไรไหมนะคะก็คือมีผลกระทบตรงที่การใช้น้ำมันนี่แหละในการขับขี่
โอ้โห อืม อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถหรือมอไซค์นะคะ ก็จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันในการเอ่อเติมนะคะ
อืม
ในการขับขี่นะคะ ก็ได้ข่าวว่าทางประเทศไทยจะไม่ส่งน้ำมันออกให้ประเทศเมียนมาแล้วนะคะ
โอ้
ก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้นวุ่นวายเลยนะคะ โอ้ดูมอไซค์เขาเอาเติมไปเอาถังมาเติม ดูดิสามล้อนี่สามถังเลยนะคะ
อืม
ดู
<laughs>
เขาเอาถังใหญ่เติม
โอ้
และข้างหลังเราก็เป็นแถวเลย
โอ้มอเตอร์ไซค์รถใหญ่เนาะกำลังต่อแถวต่อคิวรอเติมน้ำมันเต็มเลยทุกคน
ข้างหลังเราก็ต่อเป็นแถวเลยนะคะ ตอนนี้อยู่กลางถนนอยู่นะคะ ไม่เข้าคิวก็คือกลัวจะไม่ได้
อืม
รถใหญ่ก็จะออก
โอ้เกิดสถานการณ์แบบนี้ในเมียนมาเนาะทุกคน
นี่นะคะ แย่งกันเข้าแย่งกันออกด้วยนะคะ รถใหญ่ก็มาเติม
อืม
รถเล็กก็มาเติม มอไซค์ก็มา
อืม
โอ้โห ในท่าเดื่อมีแค่ปั๊มน้ำมันเดียวนะคะแค่ที่นี่มีแค่ปั๊มเดียวนะคะ
อืม อืมมีปั๊มเดียวนี่เนาะ
แย่งกันเติมน้ำมันใหญ่เลย ในท่าขี้เหล็กนะคะ มีปั๊มน้ำมันเยอะมาก
อืม
แต่เขาบอกว่าปั๊มน้ำมันบางจุดนะคะ
อืม
น้ำมันหมดแล้วด้วยนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้เราอยู่คือตรงหน้าประตูปั๊มอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ซีเรียส แต่คนที่ต่อแถวเราข้างหลังนะคะ ยังมีอีกยาวเหยียดเลยนะคะ
อืม
รถข้างหลังรอต่อคิวกันเป็นแถวเลยนะคะ
แม่ทุกคนโอ้สังเกตเบิ่งรถต่อแถวต่อคิวเติมน้ำมันทุกคนยาวเหยียดเลยเนาะบ่จักอ่าสิบจักร้อยคันนี่เนาะมอเตอร์ไซค์หลายเลยว่าเยอะมากเลยเห็นบ่ทุกคนสังเกตเนาะ
คน เติมน้ำมันเต็มไปหมดเลยนะคะ
มอเตอร์ไซค์เต็มเลยเนาะ
ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ เวลามาเติมน้ำมันก็จะ
อื
มีแค่คันสองคันนะคะ
ม
แต่ว่าครั้งนี้คือคนเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้องรอต่อคิวกันนะคะ
อืม
ถึงจะได้เติมนะคะ
ดูนะคะ สถานการณ์ตอนนี้วุ่นวายมากๆเลยนะคะ คนแห่กันเติมน้ำมันนะคะ มอไซค์นะคะก็แน่นมาก
อืม อืม
รถก็เต็มนะคะ และส่วนด้านหลังนะคะ ดูต่อแถวยาวเหยียดไปถึงนู้นเลยสองแถวเลยนะคะ
อืม
เคยเห็นแต่เราเห็นทางลาดเชี่ยวนะคะ ที่อื่นที่เขาขาดแคลนน้ำมันกันนะคะ
อืม
ประเทศลาวด้วย แต่ไม่คิดว่า
อืม
วันนี้จะมาถึงนะคะ ตอนนี้อยู่ท่าเดื่อ ตอนนี้อยู่ท่าเดื่อนะคะ น้ำมันขาดแคลนนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ส่งออกนี่แหละ มีแต่คนกลัว เพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะคะ
อืม
โอ้โห ตอนนี้อยู่ในปั๊มแล้วสบายใจนะคะ กลัวว่าน้ำมันจะหมดซะก่อนนะคะ
อืม
เพราะเขาจะไม่ให้เติมถัง จะให้เอารถมาเติมอ่ะได้อยู่
อืม
เอาถังมาเติมอ่ะไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าค่าน้ำมันจะเท่าไหร่นะคะ รอดูว่าตอนนี้น้องหอมจะเติมเต็มถังจะหมดไปเท่าไหร่นะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเหลืออยู่แค่ขีดเดียวนะคะ โอ้โห
โอ้เนาะ
เกิดมาเพิ่งเคยพบเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะคะ
เกิดขึ้นใน เกิดขึ้นในพม่าทุกคนเนาะผ่านมาอยู่ในประเทศลาวเราก็เคยมีสถานการณ์แบบนี้ทุกคนเนาะ
เคยเห็นแต่บ้านคนอื่นเขาเป็นแต่วันนี้มาถึงบ้านเราแล้วนะ
อืม โอ้ ทุกคน
ทำไมรู้สึกใจสั่นจังเลย
ไม่ทุกคน หิ้วกระตุกอีหยังอยู่เนาะ
ดูข้างหน้าเขาเอาถังมาเติมเขาบอกว่าไม่เติมให้นะคะ
เห็นบ่หิ้วกระตุกอีหยังเนาะน้ำมัน
ตอนนี้นะคะ น้องหอมได้เติมเรียบร้อยแล้วเขาไม่ให้เติมเต็มถังนะคะทุกคน
อ่า โอ
ให้เติมแค่ห้าร้อยบาทเองอะไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้
้ โอ้
เพราะว่าเขาให้เติมแค่ห้าร้อยจริงๆว่ากะว่าจะมาเติมเต็มถังนะคะ
ห้าร้อย ก็ได้น้อยเดียวนึงเนาะ
ถ้าเติมเต็มถังอะจริงๆมันแบบประมาณ
อืม
เอ่อพันพันกว่าบาทได้นะคะ แต่นี่เขาไม่ให้เติมเต็มถังนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเข้าได้อยู่สองประตู หรือว่าเราควรไปแบบไปยูเทิร์นกลับมาแล้วก็เข้าอีกฝั่งนึงนะคะ ลองทำดูว่าจะได้หรือเปล่า หรือไม่ได้
อืม
เขาจำหน้าเราได้ไหมอะ <laughs> เพราะว่าถ้าน้ำมันขาดแคลนนี่คือบอกเลยว่ามันยากเลยนะคะ ในการขับขี่ใช้รถ โอ้โหน้ำมันยังไม่ครึ่งถังเลย
อืม
มียังไม่ครึ่งถังเลยนะคะ
ให้เติมแต่น้อยเดียวนึงเนาะทุกคนเนาะ
ทำไงดีอะ
อื
เดี๋ยวเปลี่ยนพี่พ่นมา
ม
<laughs> เดี๋ยวต้องให้พี่พลมาเปลี่ยนเอ่อ
อืม
อันนี้น่าจะดีกว่านะ คิดว่า เดี๋ยวรอโทรหาพี่พลก่อน
อืม
โทรหาพี่พลเพื่อให้พี่พลมาลองเติมดูว่าจะได้ไหม เพราะว่าตอนนี้น้ำมันไม่ได้เลยจริงๆนะคะ จอดตรงนี้แป๊บนึงอ่ะ นี่นะคะดู น้ำมัน เพิ่งจะครึ่งถังเองดู
โอ
มันมีแค่นี้นะคะ
้
ยังไม่เต็มเลย เพราะว่ากะว่าจะเติมเต็มถังเลยถ้าสักวันหนึ่ง
ขึ้นน้อยเดียวนึงแล้วทุกคนเนาะ ให้เติมน้อยเดียวแต่ห้าร้อยบาทนึงเนาะ
น้ำมันอ่ะมันขาดโดยที่ไม่มีให้ใช้เลยเนี่ย มันยาก เพราะว่า
อืม
รถของน้องหอมนะคะ ก็คือพี่พลจะต้องขับขี่ในการไปซื้อของ
อืม
เพราะว่าพี่พลเป็นผู้รับเหมานะคะ ก็เลยต้องไปซื้อของ
อืม
แล้วก็ซื้อเอ่อกระจกอลูมิเนียมพวกนี้นะคะ
อืม
ถ้าไม่มีรถนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างคือยากไปหมดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็กับการทำงานด้วยด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้จะลองโทรหาพี่พลดูแล้วให้พี่พลมาเปลี่ยนขับ
อืม
แล้วก็ไปเข้าอีกหนึ่งประตูว่าจะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองโทรดูนะคะ ตอนนี้ลองโทรหาพี่พลดู ไม่รู้ว่าจะมาไหม ถ้ามาก็คืออยากให้อยากให้พี่พลมาเติมอีกทีนึงนะคะ
อืม
ฮัลโหล <laughs> ตังค์หมด <laughs> ทำไมเจอปัญหาเดียวกันหมดเลย เงินโทรศัพท์หมดอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึง ตอนนี้นะคะ ก็โทรหาพี่พลเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรได้แล้ว
อืม
แล้วก็ให้พี่พลมา เพราะว่าเปลี่ยนคนขับนะคะ เราฉลาดฉลาดฉลาดพอไหม <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเขาจะจำได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะจำได้หรอก เพราะว่ารถมันเยอะเกินนะคะ รถมันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์และรถนะคะ มาเยอะกันมากจริงๆ คิดว่าเขาน่าจะจำไม่ได้หรอก และอีกอย่างหนึ่งประตูทางเข้าที่จะไปเติมน้ำมันมีอยู่สองฝั่งนะคะ
อืม
มันมีขาปกติอะ ปั๊มน้ำมันมันก็มีขาเข้าแล้วก็ขาออกอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้คนเขาที่เขาเข้าไปเติมนะคะ ก็จะเข้าทั้งขาเข้าขาออกเลย เพราะว่าประตูแต่ละบานมันใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็
อืม
เข้าทั้งสองฝั่งประตูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ โทรบอกแล้วพี่พลอาจจะมาเองหรือไม่ก็ให้พี่เขยมานะคะแล้วก็ในการไปเติมเพราะว่าน้ำมันของน้องหอมเองเพิ่งเติมเอ่อครึ่งถังเองนะคะเดี๋ยวจะไปเติมเพิ่มเพราะว่าเขาไม่ให้เติมเต็มถังนะคะเขาให้แค่คันละห้าร้อยบาททำไมถึงทำแบบนี้น้องหอมคิดว่าอาจจะทำให้อ่าคนที่มาทีหลังจะได้เติมด้วยนะคะสำหรับคนที่ทีหลังด้วยนะคะแต่อ่าอันนี้ก็เข้าใจนะคะแต่ว่าอย่าบอกอย่าหาว่าน้องหอมเห็นแก่ตัวเลยทุกคนก็เหมือนกันแหละเพราะว่าเวลาถ้าน้ำมันมันขาดจริงๆเราก็อาจจะใช้รถไม่ได้นะคะก็เลย
อืม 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 อืม
ถือว่าอ่าเปลี่ยนคนขับแล้วก็ไปเติมอีกรอบนึงแล้วกันนะคะแล้วก็มอไซค์น้องหอมที่บ้านก็น้ำมันไม่ค่อยมีนะคะเดี๋ยวให้คนที่บ้านขับมอไซค์มาและส่วนตัวน้องหอมเองจะไปเติมน้ำมันใส่มอไซค์อีกทีนึงนะคะแล้วก็ให้คนที่บ้านมาขับรถไปเอ่อไปเติมน้ำมันรถอีกทีนึงเพื่อให้มอไซค์แล้วก็รถจะได้มีน้ำมันขับนั่นเองนะคะโอ้โห
อืม
คนยังมาเรื่อยๆนะคะในหมู่บ้านน้องหอมก็เห็นคนเพียบเลยนะคะขับมอไซค์มา
โอ้
คนละคันสองคันนะคะขับกันมาแล้วก็รถด้วยนะคะคนที่เอาถังมาอันนี้ไม่ให้จริงๆเพราะเมื่อกี้เห็นเขาปฏิเสธเยอะมากเพราะว่าถังนี่คือแน่นอนว่าเขาจะนำไปซื้อเก็บไว้ใช้ทีหลังวันหลังอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกเลือกที่จะไม่ให้ซื้อใส่ถังเลยนะคะก็ คนมาแบบ อะไรอะเอาถังกันมาสองสามถังไม่ให้เลยนะคะ แต่เห็นเอ่ออะไรนะบางคนตอนที่มาเช้าๆน่าจะได้อยู่เพราะเมื่อกี้ตอนเราออกไปเห็นเขาขนไปอยู่เนาะใช่ไหมฟองอ่ะแล้วก็แต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นช่วงนั้นแต่ตอนนี้คนเยอะเหลือเกินเขาก็เลยน่าจะไม่ให้แล้วแหละนะคะแล้วก็ในหมู่บ้านที่น้องหอมอยู่นะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่นอกถนนใหญ่นะคะก็ตอนนี้น้ำมันในหมู่บ้านก็หมดทุกร้านเลยนะคะน้ำมันที่เขาเติมเป็นขวดเพื่อที่จะเติมมอไซค์นะคะก็หมดทุกร้านเลยนะคะตอนนี้ก็รออยู่ข้างปั๊มน้ำมันนี่แหละเพื่อรอคนที่บ้านมาเปลี่ยนกันขับไปเติมน้ำมันนะคะ
อืม
<laughs> แต่ว่าน้ำมันนะคะยังเห็นราคายี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะคะวันนี้ไม่ขึ้นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนอาจจะขึ้นก็ได้เพราะว่าน้ำมันมันเริ่มขาดแคลนคนเขาก็แย่งกันไปใส่นะคะน้ำมันก็อาจจะขึ้นฟูบเลยทีเดียวนะคะคิดว่านะคะแต่ตอนนี้ยังราคายี่สิบเก้าบาทอยู่นะคะ
อืม อืม อืมราคายี่สิบเก้าบาทเนาะ
ก็สำหรับน้องหอมนะคะถ้าประเทศไทยนะคะไม่ส่งน้ำมันออกมาให้เราใช้จริงๆอ่ะมันก็อาจจะมีผลกระทบมากมายเลยนะคะก็น้องหอมเองก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงไม่อยากส่งน้ำมันให้ประเทศพม่าใช้นะคะมาแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันเลยน้องหอมเองก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะก็คือคนในหมู่บ้านเขาบอกต่อๆกันมานี่แหละก็เลย
อืม
ลองมาดูแล้วกันอ่ะยังไงน้ำมันเราก็ไม่มีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะได้ข่าวคร่าวๆก็เลยลองมาดูพอมาเจอสถานที่จริงๆก็คือเป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูดจริงๆนะคะแน่นมากนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรารอคนที่บ้านมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์อีกทีนึง <laughs> ตอนนี้พี่พลมาแล้วนะคะพี่พลมาแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนคนขับไปเติมน้ำมันกัน
อืม อืม
ตอนนี้นะคะพี่พลไปแล้วให้พี่พลไปเติมต่อนะคะส่วนน้องหอมเองน่าจะไม่ได้ไปเติมน้ำมันแล้วเพราะว่ามอไซค์พี่พลเอ่อเมื่อกี้เอ่อรู้ว่าจะกลัวไม่มีน้ำมันพี่พลบอกว่าไปเติมในหมู่บ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะในหมู่บ้านตอนนี้ก็ขาดแคลนแล้วนะคะมอไซค์เต็มแล้วส่วนตอนนี้ให้พี่พลไปเติมแล้วก็เราไม่มีอะไรทำเดี๋ยวตอนนี้เราต้องกลับนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าพี่พลจะได้เติมหรือเปล่านะคะแต่คิดว่าน่าจะได้เติมแหละแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะพี่พลเมื่อกี้ระหว่างที่เราออกมาจากปั๊มนะคะก็เห็นมีคนที่ออกมาแบบนี่แหละก็คืออยู่ใกล้ๆปั๊มนี่แหละมีคนแอบสูบน้ำมันออกจากรถนะคะแอบสูบใส่ถังแล้วก็วนไปเติมอีกรอบนึงนะคะอันนี้เห็นจริงๆเพราะว่าเราเห็นน่าจะสองจุดเนาะพ้องใช่ไหมเห็นสองจุดนะคะ
อืม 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 อืม
ข้างหลังรถเราเมื่อตะกี้ที่เราจอดอยู่ตรงนั้นมีคันนึงคือเห็นเลยเขาเอาเครื่องสูบน้ำมันอะบีบออกในรถออกมาใส่ถังแล้วก็วนไปเติมอีกรอบนึงแล้วก็อีกคันนึงเราเห็นตรงในซอยที่หมู่บ้านน้องหอมแหละนะคะคือทางที่จะออกมาถนนใหญ่นี่แหละเห็นรถคนอื่นเขาก็สูบออกจากรถแล้วก็เก็บไว้ในถังเหมือนกันและเชื่อว่าคนเขาก็จะต้องวนกลับมาเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็คนในปั๊มน้ำมันน่าจะจำไม่ได้หรอกเพราะว่าคนขับรถนะคะและรถแต่ละคันมันหน้าตาคล้ายคลึงกันหมดเลยแล้วก็เขาอาจจะไม่จำคนขับรถได้ขนาดนั้นนะคะพี่พลบอกว่าไม่กล้าไปกลัวแบบเขาจำรถได้นะคะเชื่อว่าจำไม่ได้หรอกเพราะว่ารถที่มันเหมือนเราก็มีเยอะคนที่รถที่เหมือนคันคนอื่นก็เยอะนะคะรับรองว่าจำไม่ได้หรอกนะคะอ่ะตอนนี้ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้จะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันนะคะ
อืม
ยังไงก็ อ่าวันนี้ได้มาถ่ายทอดนะคะหรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะปัญหาที่เกิดในพม่าตอนนี้นะคะที่พี่ๆหลายๆคนเป็นห่วงแล้วก็อยากรู้นะคะก็ตอนนี้ได้มาถ่ายทำให้พี่ทุกคนดูแล้วด้วยนะคะว่าทางนี้ทางประเทศไทยไม่ส่งน้ำมันให้พม่านะคะได้รับผลกระทบยังไงและเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะก็
อืม อืม อืม
พี่ๆทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะอันนี้แค่ในท่าเดือนะคะถ้าในท่าขี้เหล็กนี่คือวุ่นวายกว่านี้เพราะว่าในท่าขี้เหล็กเป็นเมืองเล็กๆและถนนก็แคบและมีปั๊มน้ำมันเยอะนะคะและทุกปั๊มน้ำมันเห็นมีรถเต็มไปหมดเลยและถนนในท่าขี้เหล็กไม่ได้กว้างเหมือนที่ท่าท่าเดือนะคะทุกคนก็เอ่อถนน
อืม อืม
ที่เห็นในโซเชียลที่เขาถ่ายทำกันนะคะก็ถนนนะคะรถติดขัดรถติดปั๊มน้ำมันก็รถเต็มนะคะก็แย่งกันเติมน้ำมันนั่นแหละนะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะ
ป้าทุกคนแม่นอีหลีเนาะก็คือดังที่เราเห็นอยู่ในภาพที่น้องหอมได้นำมาเผยแพร่ให้แม่พี่น้องได้รับชมไปให้เลยเนาะก็เป็นการต่อแถวต่อคิวเพื่อเข้าไปเติมน้ำมัน ที่ว่าขาดแคลนน้ำมันเนาะถึงว่าไปเติมก็ได้จำนวนน้อยเนาะพอแต่ว่าแก้ไขให้เดินทางซื่อๆทุกคนบ่เพิ่นบ่ได้ขายให้เป็นจำนวนที่ว่าเต็มในสิ่งที่เราต้องการทุกคนก็คือน้องหอมเพิ่นไปเติมก็ยังให้แต่ ขายให้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนาะตามที่น้องหอมเพิ่นเว้าให้เราได้ฟังเนาะก็คือยังบ่เต็มถังซะนะทุกคนรวมทั้งมอเตอร์ไซค์อย่างบ่ลุยคิดว่าเพิ่นก็น่าจะเติมให้จำนวนจำกัดดังที่เราเห็นในภาพก็เป็นสิ่งอะไรที่ว่าโอ้ตกใจบ่คิดว่าจะเกิดขึ้นทุกคนมีรถต่อแถวกันยาวเหยียดเลยเนาะเป็นสิบเป็นร้อยกว่าคันเนาะตามบ่ลุยเห็นอยู่ในภาพทุกคนแล้วก็มีผู้คนที่ว่าแย่งสิ่งกันบางคนก็หิ้วตุกเอาอีหยังไปเพื่อจะไปซื้อน้ำมันแต่เพิ่นก็บ่ขายให้ทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็ช่วยแก้ไขให้ประชาชนผู้ละเล็กละน้อยไปใช้ในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นเนาะบ่าวลุยเองก็คิดว่าสาเหตุก็น่าจะแม่นไทยเพิ่นบ่ได้ส่งน้ำมันให้ประเทศทางเมียนมาโดยเฉพาะอยู่ทางท่าเรือท่าขี้เหล็กที่ว่ามีชายแดนติดกับประเทศไทยเป็นจังใดก็บ่าวลุยก็ขอเป็นกำลังใจอีกหนึ่งแห่งใจเด้อไปช่วยให้พี่น้องชาวเมียนมาโดยเฉพาะอยู่ทางท่าเรือหรือว่าท่าขี้เหล็กให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยไวเนาะถ้าหากพี่น้องหากมีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อมูลอันใดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ในภาพหรือว่าพบเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในบนอื่นๆก็สามารถเล่าต่อบ่าวลุยได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เนาะบ่าวลุยก็จะเข้าไปอ่านแต่ละคอมเมนต์เพื่อให้ได้รับรู้แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคนและสุดท้ายนี้บ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจพี่น้องๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้บ่าวลุยได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเนาะทุกคนสุดท้ายนี้บ่าวลุยก็ขออำลาพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเนาะสบายดี